โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะนี่ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับผมนะที่พี่จะทำคลิปก็ล่าสุดนะครับผมนะอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับผมนะล่าสุดเนี่ยพี่ฟาร์มเวลตันแล้วด้วยนะครับก็มีดาบโยรุหนึ่งเล่มนะครับผมนะไม่ต้องถามว่ามาจากไหนเอามาจากร้านบาจอช็อปนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็ไปกดไปสั่งไปซื้อกันได้นะครับผมนะน้องๆโอเคนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วกันนะครับผมนะพี่บอกเลยว่า map นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect สำหรับพี่มากๆนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เขาเรียกว่าลิงก์ map ไว้ด้วยนะครับผมนะข้างใต้นี้เลยจอยตามกันมาได้นะครับผมนะเป็น map ที่เล่นแก้ขัดได้นะครับผมนะทางด้านของ Blox Fruits ที่ยังไม่อัปเดตนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนหาฮาคิเกราะนะครับผมนะเวลตันด้วยได้ไหมพี่นะโคตรเท่โคตรตึงเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะเป็นทางด้านของฮาคิสังเกตแบบนี้เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้มอนตีก่อนนะนี่เวลาฮาคิสังเกตเวลตันนะครับผมนะก็คือเวล5นะครับมันจะมองเห็นมอนแบบว่าเป็นตัวสีขาวๆแบบนี้นะครับนี่ฮะนู่นมันจะมองเห็นมอนแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรผ่านตึกได้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ก็คือสามารถรับรู้ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันมีแกปโป้ด้วยใช่ไหมมันจะมีโซด้วยใช่ไหมโซก่อนปึ๊บนี่ประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแกปโป้หรือว่ากระโดดนะครับแบบนี้ฮะ มันจะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะครับมีฮาคิเกาะฮาคิสังเกตแล้วก็แกปโป้แล้วก็ในการเรียกว่านะโซใช่ไหม ประมาณนี้มี4อย่างด้วยกันเดี๋ยวเราเป็นยังไงนะครับผมนะเราไปทำการสอนกันเลยดีกว่านะครับผมนะอันดับแรกนะครับให้เรามาที่เกาะเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมนะอันดับแรกที่พี่จะสอนเนี่ยเป็นฮาคิเกราะละกันนะครับผมนะน้องๆฮาคิเกราะเนี่ยรู้สึกเหมือนจะอยู่ที่เกาะริงบาบูนนะครับผมนะมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่พาไปนะครับถ้าใครไปไม่ถูกนะครับผมนะก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ให้แนะนำดูแผนที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาฮาคิสังเกตก่อนนี่นะครับผมนะเกาะริงมันจะอยู่ตรงนี้นี่เวล60เวล60นะครับผมนะน้องๆที่สำคัญนะครับผมนะก็คือเราต้องมีเลเวลนะครับผมนะอย่างน้อยประมาณสัก240ถึง250นะครับผมนะในการทำเจ้าฮาคิเกาะนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเลเวลน้อยเกินไปเนี่ยมันทำแล้วมันไม่โอเคพี่มองว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะส่วนต่อมานะครับผมนะให้เราเล็งไปที่เกาะนี้เลยนะครับผมนะมันอยู่ข้างหลังเกาะเวล1ก็คือประมาณช่วงเยื้องๆประมาณตรงนู้นนะครับผมนะประมาณช่วงหลังนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะน้องๆให้เราเนี่ยขี่มาทางด้านของหลังเกาะนะครับผมนะก็คือประมาณช่วงนู้นใช่ไหมฮะมันจะอยู่เยื้องๆข้างหลังหน่อยนิดนึงนะครับก็คือให้เราทำการขี่เรือตรงไปเลยนะครับผมนะฮะถามว่าเรือนี่มาจากไหนก็เหมือนเดิมนะครับร้านบาจาช็อปเนี่ยเขาบริการรวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะครับผมนะกดให้ภายใน1วันนะครับไม่มีดองสต็อกแน่นอนนะครับผมนะไม่มีการดองลูกค้าด้วยนะฮะ ถ้าช้าสุดนะครับผมนะก็คือไม่เกิน1วันนั่นเองนะครับผมนะได้ของแน่นอนแต่ถ้าเร็วสุดก็ประมาณ15นาทีนะครับผมนะคุณผู้ชมโอเคพอมาถึงแล้วเนี่ยนะครับผมนะเราไปที่หลังเกาะตรงนู้นนะครับผมนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีบอสอยู่ใช่ไหมให้เราวิ่งไปเลยนะครับผมนะฮะ หัวทิ่มหัวตำเลยนะครับพอมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราทำการนะครับผมนะเข้าไปที่กำแพงสีดำๆตรงนี้นะครับเข้าไปเลยครับปุ๊บนี่เราก็จะเห็นไอ้แก่คนหนึ่งนะครับซึ่งมันรอความตุยอยู่นั่นเองนะครับให้เรากดทำการคุยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะกดให้คุยไปเลยนะครับมันจะบอกว่าสวัสดีครับผมนะฮะแล้วก็เตรียมตังค์ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะ 55,000 นะครับก็เป็นเงินที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะก็สามารถหาได้โดยทั่วไปนะครับคุณผู้ชมฮะกดเยสครับมันบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับผมนะไปหา คัมภีร์นะครับสีขาวๆนะฮะแล้วก็เอามาให้มันแล้วก็เสียเงินให้มัน 55,000 นะครับแค่นั้นเองนะครับถามว่าคัมภีร์อยู่ตรงไหนนะครับผมนะถ้าเราอยู่เกาะลิงแล้วก็มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปนะก็พี่ไม่มีผลที่สามารถบินได้นะเดี๋ยวขอคาดข้ามมันก่อนนะอุ้ย แหม ฆ่าก่อนแล้วกันนี่นะครับผมนะฮะ mastery ไม่พอว่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมนะมันบินไม่ได้อะประเด็นนะครับคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปแบบว่าวิ่งวิ่งไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่นะครับผมนะก็เน้นแบบว่าเร็วๆทำๆเลยนะครับผมนะฮะจุดแรกนะครับผมนะมันจะมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะตรงโขดหินตรงนี้นะครับผมนะถ้าใครมาไม่ถูกก็เล็งๆดูแล้วกันนะครับผมนะมันจะเป็นคัมภีร์ขาวๆแบบนี้เลยพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมผู้ชมฮะโอเคจุดต่อไปนะครับผมนะมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 จุดด้วยกันนะครับผมนะเท่าที่พี่รู้นะฮะก็คือถ้ามันหาไม่เจอเนี่ยให้เราทำการรีตัวแล้วก็มารับ quest ใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อันดับแรกเลยก็คือเกาะลิงที่มันอยู่นี่แหละนะครับผมนะใกล้ๆเลยนะครับต่อไปนะครับผมนะให้เราไปที่เกาะใกล้ๆสุดก็น่าจะปาราติเย่นะครับผมนะตรงนู้นเวล100นะครับนี่ตรงนี้เลยก็คือมันอยู่เกาะลิงตรงนี้ใช่ไหมขวามือเรานะครับผมนะก็จะเป็นบาราติเย่นั่นเองนะครับผมผู้ชมฮะก็ตรงไปเลยประมาณช่วงนี้นู่นเลยนะครับผมนะขออนุญาตขี่เรือก่อนนะโอเคนะครับถามว่าแบบนี้สนุกไหมพี่มองว่าสายฟรีมันเล่นยากไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเล่นสนุกอยู่นะพี่บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกนะครับแต่ว่ามันเหมาะกับการที่แบบเราเติมนิดนึงก็ดีนะครับผมนะอย่างเช่นรับ quest อัตโนมัติเนี่ยอันนี้พี่แนะนำเลยนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอันนี้นี่อันนี้99 Robux นะครับผมนะไม่แพงนะครับเป็นการรับ quest ที่สามารถรับ quest ด้วยตัวเองนะครับเราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับผมนะอันนั้นมันคือมันลำบากเกินนะครับโอเคพอมาถึงแล้วนะครับผมนะให้เรานะครับผมนะฮะวิ่งวนหาเลยมันจะเห็นเป็นทางด้านของ scroll หรือว่าคัมภีร์นะครับผมนะเป็นสีขาวๆเลยนะครับผมนะของพี่น่าจะเจอบริเวณแถวๆนี้แหละนะครับมันจะอยู่บนโต๊ะนะครับผมนะสังเกตดีๆว่ามันจะอยู่ชั้น 2 หรือชั้น 3 นั่นแหละนะคุณผู้ชมฮะมันจะวางอยู่บนโต๊ะนะครับผมนะของพี่ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้แหละนะครับผมนะแต่พี่ขึ้น title ให้ดูแล้วกันนี่ตอนที่พี่มาเจอนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็หยิบใส่กระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมมาต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเกาะบากี้นะครับผมนะเป็นจุดที่ 3 ของเรานะครับผมนะเราออกมาจากบาราเจียปุ๊บก็ให้เราเยื้องซ้ายมานะครับผมนะนี่เป็นเกาะเริ่มต้นนะให้เราเยื้องซ้ายมานู่นนู่นนู่นเลยนะครับผมนะก็จะเป็นเกาะบากี้หรือว่าออเรนจ์ทาวน์นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคพอถึงเกาะแล้วนะครับผมนะฮะสังเกตดีๆว่ามันจะอยู่บนหอคอยแบบนี้นะครับผมนะฮะก็สามารถมองเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะจะอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้หรือว่าตรงนู้นนะครับหรือว่าตรงนู้นนั่นเองนะครับมันบนหอคอยเลยนะครับหาง่ายๆนะครับผมนะเราไม่ต้องไปหาตามบ้านตามช่องนะมันรกตานะคุณผู้ชมมาโอเคเกาะบากี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะเกิดด้วยนะครับผู้ชมนะตรงนู้นนะ ต่อไปจุดที่4นะครับผมนะออกจากออเรนจ์ทาวน์นะครับผมนะถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะดูไม่ทันหรือว่าตามไม่ทันเนี่ยก็กอคลิปวิดีโอกลับไปดูใหม่ได้นะครับไม่ต้องรีบนะคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะเป็นเกาะแรกของเรานะครับผมนะมันจะอยู่ในถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะมีถ้ำอยู่นะคุณผู้ชมฮะโอเค เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมนะฮะถ้าสังเกตดีๆมันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับผมนะน้องๆนี่นะครับผมนะก็จะมีบริเวณแถวๆนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ด้านในนี้นะครับผมนะสังเกตดีๆมันจะมีม้วนคัมภีร์สีขาวๆอยู่นั่นเองนะครับก็ลองหากันดูเนาะอาจจะอยู่ตรงนู้นหรืออาจจะอยู่ตรงนี้หรืออาจจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะน้องๆจุดต่อไปนะครับผมนะฮะหลังจากที่เรามาหาเกาะแรกเสร็จแล้วเราไม่เจอนะครับผมนะให้เราทำการกลับไปที่ เกาะอะไรนะเกาะมารินนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ทางนี้เลยนะครับผมนะออกประมาณทางซ้ายมือนิดนึงนะครับก็มุ่งไปเลยนะครับผมนะเป็นเกาะเริ่มต้นของมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เลือกว่าเป็นโจรสลัดหรือว่าเป็นมารินนะครับผมนะนี่คือเกาะที่เราจะต้องมาเกิดนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเกาะนี้เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับผมนะมันจะอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ลองหากันดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่เจออยู่ที่บราลาติเย่นะครับผมนะก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะปึ๊บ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 โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราทำการนะครับผมนะเก็บคัมภีร์มาได้แล้วเนี่ยให้เราเอาไปคืนให้ตาแก่คนนั้นนะครับผมนะหลังเกาะเลยนะครับผมนะเราก็จะเสียเงินให้มันเนี่ย 55,000 เบลีเลยนะครับผมนะก็ไม่ถือว่าแพงนะก็ถือว่าเป็น basic ละกันนะครับผมนะฮะนี่พอมาถึงปุ๊บก็ทำการนะครับผมนะฮะส่งของขวัญให้มันเลยนะครับผมนะก็ขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วก็ทำการคุยกับมันว่า hello my friend นะครับแล้วก็เอาของให้มันเลยแล้วก็มันก็จะให้ฮาคิเกาะเรามานะครับก็วิธีการเปิดใช้ก็จะเป็นตัว G นะครับผมนะฮะ โคตรตึงๆอ่ะครับน้องๆแล้วก็ต่อมานะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูเรื่องของฮาคิสังเกตนะครับผมนะฮะว่าแต่เรือข้าพเจ้าอยู่ไหนนะครับฆ่าแม่งนี่เลยนะครับไปอยู่ไหนวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตุยเย่นะครับผมนะฮะบินได้ยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมาเจอรี่ไม่พอเดี๋ยวขออนุญาตขี่เรือไปเลยแล้วก็ละกังนะครับผมน้องๆต่อมาของเราเนี่ยผมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เกี่ยวกับฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับผมนะฮะฮาคิอย่างรู้อนาคตนะครับให้เรามุ่งหน้ามาที่อาราบัสตานะครับก็คือเป็นเกาะแห่งทะเลทรายนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือเราต้องมีเลเวลที่สูงพอสมควรนะครับผมนะในการที่ทำฮาคิสังเกตแล้วก็มีเงินด้วยนะครับผมนะประมาณ 220,000 นะครับผมนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะตอนนั้นนะโอเคถ้าเรามามุ่งหน้ามาที่หลังเกาะเลยนะครับผมนะเราไม่ต้องสนใจสักกระเบือสิ้นละเลยนะครับผมนะน้องให้เรามาที่หลังเกาะนะครับผมนะก็ประมาณช่วงมันจะมี crocodile ไม่ใช่ crocodile ดิมันมีตัวอะไรไม่รู้จิ้งจกตุ๊กแกนะครับผมนะมันจะมีจระเข้อยู่หรือเปล่าเขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมฮะก็จะอยู่ตรงนู้นนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆคือให้เราเดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับมันจะอยู่ประมาณช่วงข้างหลังมันนะครับผมนะก็คือบริเวณช่วงนี้มันจะมีต้นมะพร้าวอยู่ใช่ไหมแล้วจะมีไอจางอยู่นะครับนี่จ้าเอนะครับผมนะคือคุยกับมันได้เลยนะเวลาคุยกับมันปุ๊บไม่ใช่ 220,000สิ 200,000 ถ้วนนะครับผมนะก็คือให้เราเสียตังค์ให้มัน 200,000 ถ้วนแล้วเราก็จะได้ฮาคิสังเกตมาแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือต้องมีเลเวล200 กว่าขึ้นไปนะครับผมนะพี่ไม่แน่ใจว่า240 ขึ้นไปหรือเปล่านะครับแล้วก็มันจะให้ quest เราไปทำนะครับผมนะโดยการที่เราไปตีเจ้า crocodile นะครับให้ทุกคนเนี่ยมุ่งหน้ามาทำ quest ต่อเลยนะครับผมนะมันจะให้เรามาตีเจ้า crocodile ตรงนี้นะครับผมนะมันจะอยู่ในปราสาทดูซิว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะถ้าใครมาไม่ถูกก็กลับใหม่ๆได้คุณผู้ชมมาพี่อาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเราทำการฆ่ามันบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็บึกบึนมากๆนะครับผมนะน้องโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าให้ดูเลยแล้วกันเนาะโอเค ตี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 แบบนี้ครับ หาขี้กูหมดเลย โอ้โห ลำบากสุดลำบากใจเหลือเกินฟิวนี่เป็นไงตุยซ้ามึงอะมานี่นี่เรียบร้อยนะครับผมนะบินได้ยังวะน่าจะบินยังไม่ได้เอาบินได้แล้วเนี่ย โอเคบินได้ก็ดีแล้วล่ะนะครับผมนะจะไม่ต้องเบิกเรือนะฮะโอเคจุดต่อไปนะครับผมนะหลังจากที่ทำการฆ่าคอโคไดได้แล้วเนี่ยให้เราทำการเอา quest ไปส่งนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเอาไปคุยกับไอ้จางตรงนู้นนะครับผมนะน้องๆเอาบินสิเฮ้ยอ๋อมัน cooldown <laughs> มัน cooldown นะครับผมแล้วน้องๆก็ว่าอยู่มันบินไม่ได้โอ้โห cooldown นานด้วยนะผลแสงแม่งโคตรนานอ่ะโอเคมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เราทำการคุยแล้วก็ส่ง quest แล้วก็เสียตังค์ให้มันซะนะครับผมนะ200,000หมดตูดหมดตัวเลยกันทีเดียวนะคุณผู้ชมโอเคนะครับผมนะเราก็รู้สึกว่าเวลาการเปิดเนี่ยการเปิดใช้นะครับผมนะก็จะกดตัว T แบบนี้ครับ มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมโอเคต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นเจ้าแกปโปนั่นเองนะครับผมนะฮะแกปโปก็อยู่ที่เกาะโลกเทานะครับผมนะอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวพี่พาไปนะครับคุณผู้ชมฮะอันดับแรกเลยคือเราต้องออกจากเกาะนี้ก่อนนะมันจะต้องไปโลกเทาประมาณช่วงไหนวะช่วงนู้นป่ะวิ่งไปก่อนเลยนะครับไม่ใช่วิ่ง <laughs> บินไปก่อนเลยนะครับผมนะบินออกมาก่อนนะฮะมันจะมีเกาะออเรนทาวอยู่ตรงนี้โอ้โหบินช้าบินช้ากว่าเรืออีกโอ้โห ผลแสงกูบินช้ากว่าเรืออีกอะคุณผู้ชมดูดิหรือมันพุ่งขึ้นช้ามันก็เลยบินช้าๆอย่างงี้เปล่าไม่เข้าใจ สังเกตดีๆเนี่ยนะครับผมนะฮะโลกเทามันจะอยู่หน้าเกาะแบบเฉียงๆหน่อยของเกาะแรกของเรานะครับผมนะนี่คือเกาะแรกเนาะอันนี้คือด้านหน้านะครับมันจะอยู่เฉียงๆประมาณนี้นะครับผมนะให้เราบินมาเรื่อยๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะโรกเทาหรือว่าไอ้แกปโปนะครับผมนะเวลาที่เรากระโดดเนี่ยมันจะแบบว่าอะไรมันซื้อได้ง่ายกว่านะครับผมนะมันใช้เงินในการซื้อเนี่ยไม่เท่าไหร่เองนะครับผมนะเท่าที่พี่สังเกตเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะนี่ตรงนี้เลยมันจะเป็นบาร์ขับนะครับผมนะเราทำการกดซื้อไปเลยนะครับมันจะบอกว่าสกายวอล์กของเรา 20,000 เองนะครับเบาๆนะครับถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว <laughs> ต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปซื้อทางเจ้าของโซรุกันนะครับผมเรารู้ว่าโซแบบนี้เอาติด cooldown เฉยเลยช่างมันนะครับผมนะให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะอารองปาร์คเลยนะครับผมนะมันจะอยู่ประมาณตรงข้ามกับเกาะแรกเกิดของเรานะครับผมนะก็คือตรงนู้นครับไปเลยครับแรกๆเนี่ยเราจะงงๆนิดนึงนะครับผมนะกับทิศทางที่กำหนดว่าเฮ้ยไอเกาะนี้อยู่ตรงไหนนะครับผมนะแต่เล่นไปนานๆมันก็จะชินเหมือน Blox Fruits แหละนะครับผมนะก็จะรู้แหละเฮ้ยเกาะลิงอยู่ตรงนี้เกาะโคโรเซียมอยู่ตรงนี้นู่นนี่นั่นมันจะรู้คนเดียวมันนะครับผมนะฮะก็คือช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะจำยากนิดนึงนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวให้เรามาที่หลังเกาะเลยนะครับผมนะฮะจุดที่สูงที่สุดของเกาะนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะมีปราสาทไม่ใช่ปราสาทดิมันจะมีถ้ำอยู่ใช่ไหมถ้าเรียกไม่ผิดก็น่าจะเป็นถ้ำแหละนะครับผมนะก็คือมันจะอยู่จุดสูงสุดของเกาะนะครับแล้วก็มาด้านหลังมันจะมีทางเจ้าของลุงแลนลี่นะครับผมนะฮะหน้าบึ้งเชียวนะคุณผู้ชมให้เราคุยกับเขานะครับผมนะฮะแล้วก็จะเสียประมาณ100,000นะครับผมนะในการที่เรียกว่าอะไรอ่ะได้โซรุมานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ถามว่ามันมีเงื่อนไขเลยไหมไม่มีนะครับผมนะโซรุตรงนี้คือซื้อได้เลยนะครับผมนะ100,000นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคนะถ้าใครสงสัยอะไรก็ เดี๋ยวนะโซรุมันใช้ตัว R ใช่ไหมตัว R โอเคโทษทีนะครับผมนะลืมบอกโอเคในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมนะเดี๋ยวพี่ทำคลิปวิดีโอสอนให้ละกันนะครับผมนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มฮาคิเกาะฮาคิสังเกตให้รวดเร็วเนี่ยนะครับผมนะพี่มีวิธีอยู่ก็คือกลับไปที่เกาะแรกกันนะครับเกาะแรกมันอยู่ตรงไหนวะตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกก่อนละกันนะครับโอเคพอมาถึงเกาะแรกแล้วเนี่ยนะครับผมนะพี่จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบนี้นะครับผมนะฮะก็คือมันจะมีเลเวลเนี่ยประมาณ5เลเวล5ขั้นด้วยกันนะครับผมนะส่วนฮาคิเกาะเนี่ยก็จะมีทางด้านของตรงแขนนะครับช่วงตัวไหล่ช่วงหัวช่วงขานะครับผมนะอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือน Blox Fruits เลยนะครับผมนะฮะแต่ต่างกันตรงที่ว่าคือมันเป็นจำนวนการตีของมอนนะครับผมนะก็คือยิ่งเราฆ่ามอนเยอะเนี่ยเราก็จะเวลตันได้ไวขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะส่วนฮาคิสังเกตก็ไม่ต่างกันนะครับผมนะฮะระหว่างที่จะฟาร์มนะครับผมนะฮะเราทำการเปิดตัว T ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะเราก็ทำการฟาร์มฆ่ามอนโดยที่เรายังเปิดฮาคิอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฆ่ามอนให้ตายโดยที่เรายังเปิดก็คือโดยการที่ให้เรานะครับผมนะใช้ผลโลเกียอะไรก็ได้นะครับผมนะเราทำการฆ่ามอนซะนะครับแบบนี้ครับ ฟันเลยให้ตุยเย่นะไม่ตุยเฉยเลยโอ้โหแม่งตายยากซะด้วยโอเคนะครับผมนะให้เราทำการฟาร์มแบบนี้ครับ นะครับยิ่งเราฆ่ามอนได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับผมนะเราเลเวลก็จะตันไวด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะก็ตามนี้เลยละกันนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นโลกแรกนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่ามันเวลน้อยแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเลือดน้อยด้วยเราตีทีเดียวมันก็ตายแล้วป่ะถูกป่ะนี่นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมนะเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้นะครับผมคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะเติมโรบัคหรือไม่ว่าจะเป็นไก่ตันต่างๆนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นการเติมไอเทมนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นดาบโยรุผลแสงผลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะทางร้านเนี่ยรับจบให้หมดเลยที่ร้านบาจอช็อปนั่นเองนะครับโยรุที่พี่ถือเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านบาจอช็อปนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคตรงนี้คลิปนี้เราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
So you're still thinking.